ฉันสองมือจับปัจจัยใช้โทรศัพท์ทำลายกรรมฐานจนไม่เหลือละพระกรรมฐานแท้ๆไปฉันสองมือถือปัจจัยใช้โทรศัพท์เราหมดไม่เหลือเหลือแต่คำพูดลมปากแค่นั้นแหละการกระทำมันหมดแล้วหาฉันข้างถนนหนทางในหลวงในลานโอ้ดูไม่งามเลยนะจนร่องรอยครูบาอาจารย์ที่นำพาทำไม่เหลือแล้วนี่บาตรก็ยังไม่บินแล้วนี่กินข้าวก็อยู่ในถ้วยในชามไปหมดแล้วนี่ตอนบวชก็เห็นว่าอายันเตปัตโตนี่บาตรของเจ้าไม่ได้บอกนี่ถ้วยนี่ชามนี่มีอะไรลงในบาตรนั่นนี่พูดสำหรับพระกรรมฐานนะอาตมาสร้างตรงนั้นได้ตรงนี้ได้สร้างได้ตรงไหนเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าของพระศาสนาไปเดินซื้อของในห้างในหับขับรถขับเรือเนี่ยแบบนี้มันไม่ใช่พระแล้วเนี่ยความรู้สึกของชาวพุทธมันถึงได้บอกพระก็คือโยมโยมก็คือพระนั่นเราชีวิตสืบเนื่องด้วยคนอื่นปัจจัยทั้งสี่นั่นแหละเราได้อาศัยเขาไม่มีใครขับรถให้เดินเอาถ้าไม่เดินก็พยายามสร้างความดีจนกระทั่งคนเขามันมีศรัทธาที่จะให้ใส่ใจเข้าวัดปฏิบัติไปเรื่อยๆแก่พรรษาขึ้นมาทำแก่กล้าขึ้นมาแล้วมันมีคนประวารณาเองหรอกนี่มันไปทำลายฐานเจ้าของตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อยมันไม่เกิดความขลังขึ้นมาฐานมันไม่มีรักษาข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลให้มันมั่นคงไว้ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอยู่แล้วมันจะเป็นราศีแก่ตัวเจ้าของในอนาคตบารมีเมื่อแก่กล้าขึ้นเรื่อยเวลาแล้วมันเหมือนผลไม้มันหักสุกเองของนี้ไปบังคับมันไม่ได้หรอก 8 โมงแล้ว 8 โมงเรายังไม่ได้ฉันเลยนี่มัน บิณฑบาตเลื่อนอาหารก็เป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่ามันจะเสร็จ นี่ยังไม่เสร็จนี่ไหมเนี่ย พวกเรามันฝ่าฝืนกฎระเบียบธรรมเนียมครูบาอาจารย์ พระกรรมฐาน ฉันมันต้องได้ฉันตั้งแต่7 โมงนู่น 7:30 ฉันเสร็จแล้ว เราเนี่ยมัน รอคนนู้นรอคนเนี้ยกว่าจะเสร็จ แต่ละอย่างละอย่าง กินเวลาไม่รู้เท่าไหร่ มายุ่งแต่กับเรื่องอยู่เรื่องกินโลกทั้งหลายมันก็มีแต่ยุ่งในเรื่องอยู่เรื่องกินแหละที่ไม่มีโอกาสเข้าวัด เข้าหา อัตหาธรรม เพราะเขาว่าเรื่องเข้าหาอัตหาธรรมมันก็ไม่พ้นที่ต้องเข้าหาพระ เข้าไปเจอพระไม่ได้เรื่องไปแบบนึงอ่ะ จะเข้าไปวัดไหนเข้าไปหาพระองค์ใดก็ต้องพิจารณามันดีซะก่อน มี ศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติ ไม่งั้นมันเข้าไปมันก็ขัดขวางหูขวางตาไปอย่างนั้น พระมันไม่มี ศีลาจารวัตรข้อวัดขัดเกลากิเลสแล้วมันถึงได้ เมื่อกี้ใครเขามาเล่าอีก พระกรรมฐานแท้ๆไปฉันสองมือ ไปเจอโยมเข้าเลยยังไงอ่ะ วิ่งหนีกันอุลหม่าน ดูพระขนาดพระกรรมฐานแท้ๆ กรรมฐานได้ลงได้ ฉันสองมือ ถือปัจจัยใช้โทรศัพท์เราหมด ไม่เหลือ เหลือแต่คำพูดลมปากแค่นั้นแหละ การกระทำมันหมดแล้วเครื่องชำระมันไม่เหลือแล้ว นี่หมู่เพื่อน มาจากไหนนี่มา ผ่านไปผ่านมาได้เวลาก็ให้มาฉันอย่าไปหาฉัน ตาม อำเภอใจ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไปหาฉันข้าวอยู่ใน ร้านค้าร้านขายเขา ไม่มีศีลาจารวัตรข้อวัดอันงดงาม ทางโลกเขาอาจจะว่ามันเป็นความจำเป็นแต่ทางธรรมครูบาอาจารย์ท่านมีข้อวัดที่มันสลดสังเวช ไปหาฉันข้างถนนหนทางในลวงในร้านโอ้ ดูไม่งามเลยนะ ฉันในบาตรก็ไม่ฉันโดยเฉพาะพระกรรมฐานเราแล้วพูดนี่เน้นกรรมฐานหรอก อันที่อื่นเราก็ไม่ว่าละ ไม่เรื่องของท่าน กรรมฐานพวกเราเราจะทรง ข้อวัดปฏิบัติไว้นี่พยายามใส่ใจ เริ่มเสียไปเสียไปจนร่องรอยครูบาอาจารย์ที่นำพาธรรมไม่เหลือแล้วนี่ ฉันสองมือจับปัจจัยใช้โทรศัพท์นี่มันตัวนี้กำลังก้าวเข้ามาแบบนั่นเลยตี วงกรรมฐานทำลายกรรมฐานจนไม่เหลือละ เพราะฉะนั้นไปวัดใดก็แล้วแต่เถอะถือว่าเป็นวัด ไม่ได้วัดท่านวัดเราวัดของพระพุทธเจ้า ใครจะเข้าจะออกเขาเข้าด้วยหลักธรรมหลักวินัยมีข้อวัด ศีลาจารวัตรมีข้อวัดปฏิบัติมันอันเดียวกันทำไมมันจะเข้ากันไม่ได้ไอ้ที่มันเข้ากันไม่ได้ก็เพราะ มันไม่ได้ปฏิบัตินะสิ มันถึงขัดกันอยู่ นั่นเห็นพระไปฉันในลวงในร้านโอ้ดูไม่ได้เลยนะ มันเป็นฆราวาสญาติโยมไม่ใช่จนไม่เหลือละ นี่แหละการแสดงออกของพระท่านว่าพระจะทำอะไรก็ต้อง ให้อยู่ใน ธรรมในวินัย ในข้อวัดปฏิบัติ โดยเฉพาะกรรมฐานก็ฉันในบาตร มันเป็น ปฏิปทาครูบาอาจารย์นำพามา แต่ใน บาตรก็ยังไม่บินแล้วเนี่ย กินข้าวก็อยู่ในถ้วยในชามไปหมดแล้วเนี่ย ตอนบวชก็เห็นว่าอายันเตปัตโตนี่บาตรของเจ้าไม่ได้บอกว่านี่ถ้วยนี่ชามนี่ โจกนี่แก้วนี่ หม้อข้าวหม้อแกงของเจ้าเมื่อไหร่ มีอะไรลงในบาตรนั่น มันจะไม่เหลือแล้วนี่ เอาตามโลก ตามสงสารเขาจน ไม่มีเครื่องแสดงออกถึงความเป็นพระเลยยุคนี้สมัยนี้ เนี่ยถึงบอกว่า ข้อวัดปฏิบัติเครื่องขัดเกลามันไม่มีเมื่อไม่มีก็ ทำกันอย่างเงี้ยมันแยกออกไม่ได้เลยทีนี้ ทำอยู่ตรงไหนมีแต่กิเลส ทำอะไรก็มีแต่ ให้กิเลสเข้าไปลวดวางลวดลาย ตีทำออกที่จนไม่เหลือจนกระทั่งไม่มีทางเดิน เอาไปทำอย่างฆราวาสญาติโยมเขาว่าพระก็คือโยมโยมก็คือพระอะไรสิทีนี้ อย่างพระขับรถขับเรือกินเหล้ากิน ละอะไรต่อมีอะไร กินข้าวแรงแกงร้อนไป จับปัจจัยไปนี่พูดสำหรับพระกรรมฐานนะ เสียหมด เฮ้ยที่นี่ก็มีแต่ลมปาก ความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำเหมือนฆราวาสแล้วจะแยกออกได้ไง เนี่ยความรู้สึกของชาวพุทธมันถึงได้บอกว่าพระก็คือโยมโยมก็คือพระนั่นแหละ เขาพูดมันก็ต้องนำมาคิดสิเขาพูดผิดพูดถูก พูดถูกพูดผิดได้มากน้อยแค่ไหน เราตัวเราน่ะเข้าไปดูที่ ไปเปรียบเทียบเอา ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่าเลยไปเดือดร้อนอะไร หลักธรรมหลักวินัยมีไว้เพื่อนักบวชของพวกเราอยู่แล้ว ข้อวัดปฏิบัติ ปฏิปทาเครื่องดำเนินที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพาก็ยึดให้มันได้สิ เป็นห่วงหมู่เพื่อนไปไหนมาไหนเหมือนกัน ไปเห็น ฉันข้างถนนหนทางไป มีบาตรลูกเดียว ลงว่าตรงไหนพอบิณฑบาตได้บินไปเหอะ ไม่ว่า หมู่บ้านแห่งหนตำบลใดที่ไหนเขาก็ นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วทำหน้าที่เจ้าของ แต่ว่ามันไปสว่างโต้รุ่งตรงไหนหรือใกล้วัดใดครูบาอาจารย์ท่าน พอที่จะมี ข้อวัดปฏิบัติของท่านก็ถือว่าเป็นพระด้วยกันท่านจะไปเลือก ว่าวัดท่านวัดเราวัดเขาวัดเราได้ไหมวัดก็วัดของพระพุทธเจ้า วัดของพระพุทธศาสนาพระก็พระอยู่ในพระพุทธศาสนาทำไมมันจะเข้ากันไม่ได้นอกจาก ข้อวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรมันไม่มีนี่มันที่มันเข้ากันไม่ได้เหมือนน้ำกับน้ำมัน อย่างนั้น มันก็เป็นไปได้ พระที่ เป็นพระของพระพุทธเจ้า ข้อวัดปฏิบัติ อันเดียวกันแล้วนี่ยังไงมันก็ มันจะเข้ากันไม่ได้ เพราะมีความมุ่งหวังตั้งใจอันเดียวกัน ศาสนาอันเดียวกัน ไม่ว่าท่านว่าเรามันอันเดียวกันอยู่แล้ว อันไปไหนก็พากันรักษาของข้อวัดปฏิบัติไว้ อย่าพากันทำลาย เพราะฉะนั้นความหมายสื่อแสดงออกของความเป็นพระบ้างสายปฏิบัติเรามันจะไม่เหลือ พากันรักษากันไว้ ผ่านไปผ่านมาก็มาฉัน องค์ไหนพระองค์ไหนไม่ต้อนรับให้บอก อาคันตุกวัดมีไว้เพื่ออะไรวัดต่างๆการปฏิบัติต่อ อาคันตุกะที่จะเข้ามาสู่สำนัก ฟังแต่ว่าศาสนา ของพระพุทธเจ้านี่วัดวาอาวาสศาสนาที่สร้างมาเขาสร้างมาให้พระมาจากทิศทั้งสี่ ไม่ได้มีของท่านของเราเมื่อไหร่ แต่พอมาบวชเข้าจะไล่ภาพ ทุกวันเนี่ยว่าของกูเท่าอะไร กุฏิ คนโน้นกุฏิคนเนี้ย ของอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ของนี่เป็นของพระพุทธเจ้า สิ่งที่ได้มาก็ได้มาด้วยพระบารมีของพระองค์ เราเป็นผู้มีอะไร ภาษาอีสานก็มีแต่ค่อยมา แล้วยังจะมากล่าวตัวเอา สมบัติของพระพุทธเจ้าสมบัติของพระศาสนามาเป็นของตัวได้ไง อาตมาสร้างตรงนั้นได้ตรงนี้ได้ สร้างได้ตรงไหน มันเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าที่เขาเอามาบูชา จะว่าของคนนั้นของคนนี้ของอาตมาภาพอาตมาแพบได้ยังไง ของพระศาสนา เขาสิ่งที่ญาติโยมเขานำมาก่อนนำมาบูชา พระพุทธศาสนาเขาไม่ได้มาบูชากิเลสของพระเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่ได้มานุ่งมาห่ม มาครองผ้า มาเอาสมบัติของพระองค์มาทรงไว้อย่างเนี้ย ใครเขาจะศรัทธาล่ะ งั้นพากันรักษากันหน่อย หมู่เพื่อน ผ่านไปผ่านมาได้เวลาแค่นี้ก็เข้ามาฉันกันก่อนค่อยเดินทางไปจะไปธุระปะปังที่ไหนก็ค่อยไป ทำมาด้วยธรรมด้วยวินัยยินดีต้อนรับอยู่แล้ววัดนี้ก็เป็นวัดของพระพุทธเจ้า ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ไม่ได้มีท่านมีเรามีมหานิกายมีธรรมยุต เราลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ขอให้มาตามหลักธรรมหลักวินัย ที่นี่มันก็เป็นที่อยู่อาศัยของพระที่มาจากทิศทั้งสี่ไปแล้วไปฉันข้าวตามวัดตามข้างทางตาม ที่ตามห้างตามร้านโอ้ดูไม่ได้เลย ป่าปนสับสนปนเปกันจะไม่เหลือ สุดท้ายมาได้ก็ไป ขึ้นห้างขึ้นหับ ไปจ่ายของ เหมือนฆราวาสญาติโยม เราไปซื้อของในห้าง ที่อโคจรไม่สมควรที่พระสมณะเราผู้ ออกจากโลกแล้วจะเข้าไปสับสนปนเปกัน ไปเดินซื้อของใน ห้างในหับ ดูไม่ได้เลยนะ ขับรถขับเรือพวกเนี่ย บางทีเขาว่าขับรถแล้วเหม็นเหล้าหึง มันเป็นตำรวจไม้หน้าสามน่ะตีกระบาลน่ะ แบบนี้มันไม่ใช่พระแล้ว พระมันจะแสดงอะไรออกก็จะอย่าให้เหมือนฆราวาสเขา เราชีวิตสืบเนื่องด้วยคนอื่นไม่ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยปัจจัยทั้งสี่นั่นแหละ เราได้อาศัยเขา ไม่มีใครขับรถให้เดินเอา ถ้าไม่เดินก็พยายามสร้างความดีจนกระทั่งคนเขามันมีศรัทธาที่จะให้ ที่พูดเมื่อวานก็เหมือนกันล่ะ ลงทำความดีมันเต็มที่แล้วจากคนพระเล็กๆน้อยๆจากที่ไม่ได้หน้าเลยหลัง ต้องอาศัยอยู่ตามหลักธรรมหลักวินัย ใส่ใจข้อวัดปฏิบัติไปเรื่อยๆแก่พรรษาขึ้นมาทำแก่กล้าขึ้นมาแล้วมันมีคนประวารณาเองหรอกมันแย่งกันด้วยซ้ำไป เราเห็นได้จากปู่มหาบัวนี่พวกเราทำข้อวัดแบบแย่งกันก็ไม่ได้บุญ นี่มันไปทำลายฐานเจ้าของตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อย อะไรก็บอกว่าไม่สะดวกไม่สบายกลายเป็นว่าทำอะไรตามความชอบใจเจ้าของมันไม่เกิดความขลังขึ้นมาฐานมันไม่มี ยิ่งแก่พรรษามากเท่าไหร่ยิ่งเละเทะ อยากได้มีความสุขความสบาย อยากได้อะไรตามความชอบใจของเจ้าของขอให้ปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้นรักษาข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลให้มันมั่นคงไว้ จากที่แรกมันก็ลำบากบ้างตามภาษาพระเล็กเณรน้อย ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอยู่แล้วยิ่งมีพรรษามากมีธรรม สูงมากเท่าไหร่ มันไม่อดไม่อยากหรอกผู้ที่จะภาวนาให้มีความสุขความสบายอยากได้อะไรอยากไปไหน โดยไม่ต้องไปละเมิดฝืนพระธรรมพระวินัย นี่แหละธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอให้นำสิ่งนี้ไปคิดสำหรับนักบวชผู้ปฏิบัติก้าวมาสู่ธรรมสู่วินัยใหม่ๆใส่ใจเรื่องสิ่งพวกนี้ไว้ให้ดี มันจะเป็นราศีแก่ตัวเจ้าของในอนาคตแล้วก็เป็น ราศีแก่พระศาสนายังมีคนรักษาไว้สิ่งพวกนี้ ไม่ใช่อะไรก็จะว่าไม่สะดวกสบายไม่เหมือนพระผู้ใหญ่อย่าไปเทียบท่านที พระผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่ท่านจะได้มาสิ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่ท่านรักษาของข้อวัดปฏิบัติไว้สมัยท่านเป็นพระเล็กเณรน้อย ท่านก็พยายามสร้างฐานของท่านขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากที่ท่านทุกข์ยากลำบากไม่มีใครประวารณาไม่มีใครจะมาศรัทธาท่านท่านก็ต้องปฏิบัติของท่านไปตาม เนี่ยอย่างที่ว่า รักษาของข้อวัดปฏิบัติไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเสริมตัวเองขึ้นเรื่อยๆบารมีเมื่อแก่กล้าก็เรื่อยล่ะ ถึงเวลาแล้วมันเหมือนผลไม้มันหักสุกเอง ของนี้ไปบังคับมันไม่ได้หรอก ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ จะไปเปรียบเทียบท่านอย่างพระมหาเถระพระเถระพระผู้หลักผู้ใหญ่ของท่าน ว่าก็ใช่ที่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ท่านก็ทำได้ ก็ตอนที่ท่านจะทำได้แบบนี้ท่านก็มาจากพระเล็กเณรน้อยนี่เอง เราในฐานะพระที่จะเข้าไปศึกษาของข้อวัดปฏิบัติตามสำนักนั้นๆก็เช่นเดียวกัน พยายามรักษาไว้ให้ดี นี่แหละที่ว่าจะเป็นบารมีเป็นราศีให้กับตัวเจ้าของ ยิ่งมากอายุพรรษามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งน่ากราบหน้าไหว้หน้าเคารพเลื่อมใส แต่ถ้าไปทำลายฐานตัวเองตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อยแล้วแก่ตัวไปก็ยังเอาตัวไม่รอดก็เพราะอะไร ไปโทษใครไม่ได้ โทษเจ้าของตั้งแต่ตัวเองได้ก้าวเข้ามาปฏิบัติ ไม่กำจัดสิ่งที่เป็นข้าศึกออกเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ชำระตัวเอง ไม่มีศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสเจ้าของออก มันก็ยิ่งทำลายเจ้าของไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแก่ตัวมาจะหาใครที่จะไป ดูแลรักษาก็ไม่มีก็เพราะอะไรเพราะไม่รักษาธรรมไม่รักษาวินัย เราเห็นได้จากกองกรรมฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคิดดูสิแต่ละองค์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  ท่านละเมิดพระวินัยตรงไหน มีแต่ท่านรักษาไว้สร้างขึ้นมาด้วย ข้อวัดปฏิบัติขัดเกลาขององค์ท่านเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นที่ยอมรับในองค์ท่าน แล้วทำไมจะไม่เป็นที่ยอมรับของสาธารณชนคนทั้งหลายเขามีหูมีตา อันนี้จะมาสร้างเอาคิดเอาทำเอาแบบฝืนเอา นั่นมันเป็นของปลอมนั่นมันไม่ใช่ของแท้นั่นมันไม่ใช่ของถูกต้องเมื่อไหร่ มันแต่มีมายาสาไทยมีแต่เล่ห์แต่เหลี่ยมอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นการสร้างขึ้นมาด้วยความอยากมันไม่ได้เป็นด้วยหลักธรรมชาติของบารมีธรรมที่ใน เนี่ยที่ว่า เริ่มตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อยนี่แหละสำคัญที่สุด งั้นพากันรักษาไว้ตรงเนี้ย แก่ตัวมาแล้วก็จะได้พึ่งพาอาศัยบุญญาบารมีความดีที่ตัวเองกระทำไว้ไม่ยอมที่จะละเมิด เราเห็นมามากครูบาอาจารย์ที่ ละหลวมข้อวัดปฏิบัติสุดท้ายมาแก่ตัวมาเลยปกครองเจ้าของไม่ได้เอาใครก็ไม่ได้ เอาตัวเจ้าของก็ไปไม่รอด เพราะไม่มีหลักค้ำประกันเจ้าของ นี่แหละการมาศึกษาข้อวัดปฏิบัติพยายามออกไปไหนก็อย่าไป เลอะเทอะออกไปไหนก็ให้มีศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติไว้ สิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นเครื่องประกันเจ้าของ ชำระเครื่องมัวหมองออกจากกายวาจาใจได้เมื่อไหร่นั่นล่ะ มันจะเป็นบุญญาบารมีเป็นความดีที่จะ มา อุปถัมภ์ประถากเจ้าของเป็นราศีเป็นบารมีของตัวเอง ตรงกันข้ามกับมาบวชแล้วไม่รักษาสิ่งพวกนี้ไม่ สร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นมานะ ไปไหนก็หาค่าไม่ได้ จะกลายเป็นหลอกคนกินไปวันๆอย่างนั้นมีแต่ความวิบัตินั่นน่ะ ไม่ได้ขัดเกลา เห็นว่าพวกเราเป็นคังมากรรมฐาน หมู่เพื่อนกับใครผ่านไปผ่านมาอะไรมาเถอะ ถ้ามาด้วยความดีถ้ามี ศีลาจารวัตรมีข้อวัดอันเดียวกันแล้วมันอันเดียวกันนั่นแหละเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ไม่มีท่านมีเราไม่มีวัดบ้านวัดป่า ลูกศิษย์พระบรมศาสดาเหมือนกัน ข้อวัดอันเดียวกันแล้วความมุ่งหวังตั้งใจอันเดียวกันแล้วเนี่ยไปจะไปแยกตรงไหนมีที่กิเลสที่นั่นมันพาแยก การประพฤติปฏิบัติข้อวัดมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันแยกด้วยหลักธรรมชาติ เนี่ยมันปีนเกลียวกันอยู่เรื่อย อันนี้เข้ากันไม่ได้ที่อย่างที่ว่านั่นนะ แต่เรื่องธรรมล่ะมันเข้ากันได้ปั๊บเลยเหมือนน้ำเทลงใส่กันปั๊บก็เข้ากันปั๊บเลย พอมีข้อวัดอันเดียวกันนะ ญาติโยมเหมือนกันล่ะคนหนึ่งกินเหล้าคนหนึ่งเล่นการพนันอีกคนหนึ่งไม่เล่นอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันได้ตรงไหนล่ะ มันเหมือนน้ำกับน้ำมันเทใส่กันเขย่าใส่กันมันก็ไม่เข้านะ มันแยกเกรดกันโดยหลักธรรมชาติโดยการกระทำของแต่ละคนละคนละคน รักษาไว้ไม่ว่าพระว่าโยม แล้วจะหมดไปหมดไปจนไม่มีร่องมีรอยไม่เหลือเลย บิณฑบาตก็จะไม่บินแล้วเนี่ย ฉันเข้าในบาตรก็เริ่มจะไม่ฉันกันแล้วเนี่ย พระกรรมฐานก็ฉันพงฉันเพลไปหมดแล้วจับปัจจัยไปหมดแล้วเนี่ย นี่แหละสิ่งที่ทำลายวงกรรมฐานเรา ดูพระให้ดู ข้อวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติที่ท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์เก่าๆเดิมๆท่านพาทำ อย่าแต่ว่าท่านเป็นพระหัวล่ำหัวโบราณโบราณก็แต่ก่อนมันก็มีสิ่งพวกนี้เหมือนกันไม่มีจะมาบัญญัติกันได้ยังไง จะอุตริไปไหนพวกเรากัน ไงพร สัพพโรคเวนิโมโต สัมภสันตาภวังสิโตภเว รมติกันโต เนียมพุทโธจตุวังภวัง พีติโย วิวันชันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวันวันตราย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน ตาโร ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง